ทียนอ่ะ
อ่าอันนั้นอีกแบบหนึ่งคือคือเราไม่พูดถึงไอ้สเปรย์ทั่วๆไปนะ
อันนั้นก็ใส่ได้ ได้ ไม่ไม่ไม่
เราพูดถึงไอ้อันเนี้ยเลยขวดนี้เลยถ้าเกิดจะกระจายมาเนี่ยก็คือมีสามแบบแล้ว
ใช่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  ใช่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 
มีมี
แต่ใช่
ก้านธูปมันจะเรียกก้าน <laughs> เรียกธูป
ก้านไม้หอม
ก้านไม้หอมแล้วก็เครื่องอโรมาแล้วก็มีเตาที่
ใช่แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะไม่ค่อยใช้เตากันหรอกแต่ว่ามันสามารถแอปพลิเคชันได้สามแบบ
อ่าโอเค
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นสเปรย์ที่อยู่ตามห้างอ่ะจะใช้กลิ่นนี้ได้แต่ว่าเป็น formulation หรือว่าเป็น base อ่ะคือน้ำหอมอ่ะหัวเชื้อตัวเดียวกันแต่ว่า
เดี๋ยวนะครับว่า formulation คือมันมีสารเคมีเยอะอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ก็คือเป็น base อีกแบบหนึ่ง
ซึ่งไม่เหมาะกับบ้าน
ซึ่งไม่เหมาะเออซึ่งไม่เหมาะกับบ้านไม่เหมาะกับเครื่องดีกว่าเครื่องที่ใช้ก็คือไอตัวสเปรย์อะค่ะ
อ่า
คือมันจะต้องมันจะต้องมีความสามารถในการเอ่อ formulation ที่กระจายออกไปทันทีเลยคือเอ่อผสมอันนั้นมาแล้วก็ใส่เข้าไปในสเปรย์แล้วก็พ่นออกไปเลยคือพวกนั้นส่วนใหญ่มันจะเป็น
อ๋อ
commercial
อ่าฮะ
คือเป็นการเพื่อการค้าหรือว่าการเอ่ออยู่ในพื้นที่สาธารณะ
อ่าฮะ
มันจะเป็น formulation อีกแบบหนึ่งคือสูตรอีกแบบหนึ่งแต่ว่ากลิ่นน้ำหอมกลิ่นเดียวกันได้
โอเค โอเค อ่ะ มีสามแบบนะ อันนี้คือแบบแรกนะฮะ เรียกว่าเป็น perfect
อ่าเป็นน้ำหอมเป็น น้ำหอมกลิ่นแนวแรกคือกลิ่น
moment moment
perfect moment
อืมแต่แต่เย็นจริงหอมมาก
ก็คือ ใช่พาพาเรากลับมาอยู่ในพื้นที่ของเราอีกครั้งหนึ่งอ่าจน
อ่า
feel แบบอยากกลับมาสงบสงบนิ่งๆเออเหนื่อยล้ามาทั้งวันแล้วอยากจะมา recharge reset ก็ใช้ perfect moment ได้
โอเค
อ่า
อันนี้คือแบบแรกนะ
ใช่แนวกลิ่นแรก
อ่ะ ครับ
ค่ะแนวที่สองอ่าปาร์ตี้เฮฮาก็จะเป็นคือจะบอกเลยว่าของเราเนี่ยมีสองมีสองแนวกลิ่นอ่ะฮะจะมีกลิ่นแรกเนี่ยชื่อ
ปาร์ตี้เฮฮา
Rich Bell คือกลิ่นแนวเนี้ยจริงๆอ่ะบางที่บางบางกลุ่มเนี่ยโอสามารถใช้กลิ่นเนี่ย
Rich Bell
กลิ่นเนี้ยไปกับการเอ่อสนุกสนานปาร์ตี้หรือบางทีเนี่ยกลิ่นเนี้ย
อืม
เออร้านค้าเนี่ยเอาไปใช้ด้วยให้คนอ่ะดึงดูดคนเข้ามาให้มันเกิดความแบบใช่ก็คือคนจะเข้ามาในร้านหรือคนเขาจะมาเข้ามาในพื้นที่เนี้ยแบบแล้วมันจะ สนุกสนานอะไรเงี้ย
ยิ่งกว่านางกวักอีกใช่ไหม
ใช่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  Rich Bell นี่คือดีมาก
เดี๋ยวก่อนนะผม ผมบอกเลยเอ้ยหรือว่าผมถูกจริตกับกลิ่นนี้
เพราะว่าพี่ตองเป็น
คือตะกี้รู้สึกมันหอมนะแต่ก็โอเคแต่อันนี้หอมจริง หอมเลยอ่ะอันนี้เลยอ่ะ
คือบางทีพี่ต๋องอาจจะมี purpose ในการใช้ชีวิตแบบว่าสนุกไงเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อเออเป็นไปได้เป็นไปได้
เห็นไหม
เฮ้ย รู้สึกจริง
เห็นปะเหมือนตาม episode ที่แล้วเลยว่า purpose ของแต่ละคนอะแบบพี่ต๋องอาจจะมีความ enjoy มีความสุขที่ได้ไปเจอกับคน
ๆอ่า
มีความสุขที่ได้มีคนมาอยู่ในพื้นที่ของเรา เพราะฉะนั้นเราจะต้อง
หอม
ใช่ก็คือเนี่ยคือเราเลยตั้งชื่อว่า Rich Bell คือจริงๆแล้วอะเรา purpose คือเราอยากให้คนเข้ามาแล้วก็ดึงดูดคนเข้ามาเลยบางทีก็มีสามารถเอาไปใช้ในหน้าร้านค้าหรืออะไรก็จะมีความแบบ
อ่าฮะ
เอ่อร่ำรวย
ก็ก็คือง่ายว่าที่ที่ไหนมีคนเยอะๆที่นั่นมีตังค์
Rich Bell ด้วย ใช่
อ่าเพราะฉะนั้น